เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปจัดรถคันใหม่ของผมนะครับก็เบิกเงินมาเล่นๆนะครับก็10 กว่าล้านนะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราไปกันเลยดีกว่าเนาะไม่เสียเวลาดีกว่า โอ้โหแล้วแบบ เงินยังเยอะเฮียหนักชิบหาย ไปเจ๊ ออกรถกันดีกว่า เย้ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับผม แหม ขับมาแต่งมารับก็อดซิลล่าครับ นี่เรากำลังไปที่ไหนครับพี่เดียว
ไปโชว์รูมเอชานะครับที่ราชพฤกษ์นู่นแหละมั้งแต่นนทบุรีนู่น
ข้างหลังนี่เจ๊ใหญ่เราเอง คนนี้อนุมัติให้เราซื้อรถได้นะ
ใช่
ถ้าเจ๊ใหญ่ไม่อนุมัตินี่ บอกเลยว่า
น้องโมโชว์กระเป๋าหน่อยโชว์กระเป๋าเงินสดหน่อย8 ล้าน8 ล้านนะ แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่8 ล้านเหรอ10 กว่าล้านไม่เหรอ
แค่8 ล้านจริงๆมันก็เป็นเศษเงินใต้หมอนของลุงเดี่ยวแหละ จริงๆบริษัทที่ลุงเดี่ยวทำอยู่ Mindset นี่ก็มูลค่าก็ โอ้โห
ไม่คลิปไม่ได้ห้ามมาหมดห้าม
ไม่หมดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
นิดหน่อยก็ไม่ได้ติดตาม
โอเคครับทุกคนก็อีกประมาณชั่วโมงนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวไปรอไปถึงที่นั่นก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นอีกทีนึง โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงเอสคาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูรถของเรากันดีกว่า ไปรับรถของเรากัน
ไป
พี่โจเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวแชมป์ตามมานะครับ
ไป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  เดี๋ยวเฮียบอกทุกส่วนเองว่ามีอะไรบ้างโจไม่ค่อยรู้ครับแต่เฮียก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
ผม เชื่อผมไหมผมซื้อว่าแบบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับคันอะซื้อว่าอยากได้อย่างเดียวอะ
คือเอาง่ายมันเล่น GTA เยอะครับแล้วมันก็ชอบ
ใช่เล่นยีเยอะครับ นี่ครับทุกคน เย้ถ่ายรถไม่ถ่ายผมเลย โคตรเปรี้ยวนะเฮียนะ
เดี๋ยว
โอ้โห
คือมันเป็นอย่างหนึ่งที่ เราขับรถในเกมทุกวันแล้วเราไม่ได้ขับของจริงอ่ะโคตรสุดนะครับนี่แค่ข้างนอก
ผมลืมบอกนะครับผมเพิ่งอายุ21นะครับ
21ขับ GTR จะบอกว่าขออีก2 ปีขับอะไรลัมโบ
เดี๋ยวเริ่มบอกครับ นี่แล้วก็ลืมไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะแนะนำคนหนึ่งให้รู้จักครับก็คือคนที่ผมเล่นในเกมด้วยแล้วก็บัฟไปเยอะเลยด่าไปเยอะเลยแล้วก็มาเยอะกว่าจริง
ก่อนนะ
ที่เขามาแสดงยินดีด้วยไงเดี๋ยว
เออเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
โอเคครับก็ตอนนี้นะครับก็ถึงแล้วนะครับแล้วนี่ก็คือรถของผมเองนะครับผมที่ผมมา ออกรถนะครับ
ตั้งชื่อยังตั้งชื่อยัง
ไม่รู้อ่ะยังไม่ได้ตั้งเลยอ่ะ
อ้าว
ไงสวยปะมึงว่าสวยปะ
สวย
มึงคิดเหมือนกูป่ะแชมป์ก็แบบ พอมึงมาเห็นของจริงกับในรูปแม่งต่างกัน
ใช่ใช่
ของจริงมันเฟี้ยวอ่ะ
ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวรถให้คืนเขาไปใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เราก็เอาโบไป
ยืมถ่าย ก็เหี้ยละ
นี่บอกราคาได้ปะ
นะยังไม่บอก
เดี๋ยวเช่
เต็มกันมา10 กว่าล้านนะครับก็คิดเอาแล้วกัน
ตื่นเต้นปะ
ไม่บอกหรือไม่รู้
ถามว่าตื่นเต้นไหมกูรู้สึกเฉยๆเลยเอาจริงตอนนี้
คือจริงๆมันไม่ใช่รถตัวเองไง
ครับ
เจ้าของรถครับ
เฮ้ยคือ พูดได้เหรอ
ก็พูดได้ซื้อแล้วก็พูดได้น้องครับน้องไม่ใช่เจ้าของรถน้องถอยไปหน่อยน้องถอยไปหน่อย
ผมกลัวหลายคนจะรู้ครับว่าเป็นรถผมแล้วเดี๋ยวมีคนมาติดแบบว่ามาขอนั่งอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยออกเลยชื่อโจนะครับเดี๋ยวใครอยากนั่งนะครับคอมเมนต์นะคอมเมนต์มาเบอร์โทรก็ได้ที่อยู่ก็ได้เดี๋ยวผมไปรับถึงบ้าน
อ๋อ โอเค เรามาดูที่รถนี่กันดีกว่าดูข้างในได้ปะเขาให้เปิดข้างในป่ะโจตอนเนี้ยเอา
ได้
ได้
เปิดข้างในเลย
เปิดไงวะใช้ไงวะ
ไม่รู้ว่ารถมึงกูไม่กล้าจับด้วย ดูคนสภาพครับ
กูเปิดไหม
โอเค
ก็เปิดแล้วก็เออไม่เป็น
สภาพนะครับเจ้าของรถเปิดไม่เป็นขึ้นไปนั่งก่อน
เอาว่าไงน้อง
เป็นไงพอนั่งแล้วรู้สึกยังไง
อยากเฮ้ยกับกูอยากเหยียบมากเลยแต่ต้องติดตรงที่ว่า
เอาแค่แบบแค่นั่งอย่างเดียวแล้วเทียบกับมัดแต่งเนี่ยความรู้สึกเป็นต่างกันปะ
แต่ถ้าโดยรวมกูให้มาตังหรูกว่าปะ
คือ
ภายในอะนะ
feeling มันเป็นรถญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ feel มันเป็นรถญี่ปุ่นมันเลยไม่ดูไม่หรูเท่าใช่ปะล่ะ
ใช่ feeling ก็คือ Honda Civic
อืม
ประมาณนั้นนะครับรถญี่ปุ่นแต่นี่มันแบบว่าแต่จริงๆมันเทียบไม่ติดนะ
จะประเด็นอะคือตอนนี้สภาพข้างในแม่งคือแบบใหม่เอี่ยมจัด
ใช่
คือแบบเหมือนแบบไม่เคยผ่านการใช้งาน
เรานี้ขับกลับเลยวะ
ก็
มึงเป็นคนขับกลับเลยไหม
ไม่ถามว่าขับกลับไม่ได้ขับกลับเดี๋ยวต้องเอาไปแต่งเพราะว่าซื้อ
อ๋อเอาไปแต่งต่อเลย
เครื่องแต่งมาแล้วใช่
เฮ้ย
เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ
ก็คือซื้อมาแต่งเลยที่แต่งก็คือเหมือนจะ ไม่รู้อะเซ็ตอะไรไม่รู้อะ เพราะว่าให้น้าดูให้ได้เดี๋ยวก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาน่าจะไปแต่งก็คือน่าจะเปลี่ยนยางมาแล้วใช่ปะกูว่าน่าจะเปลี่ยนยางมาแล้ว
จะเปลี่ยนอะไรมั่งที่รู้อะ
น่าจะเป็นตัวนี้
คือแต่งนี่คือไปแต่งเพิ่มนิดโม่ทั้งคัน
ไม่ใช่นิโมเป็น
<laughs> ตังไม่ถึงเหรอ
ชุดแต่งคาร์บอนอะแต่กูก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับรถสักเท่าไหร่
อ๋อ มาปิดท้ายพูดหน่อยว่าแบบว่าเรามาแบบ
สัก
จากเด็กแบบด็อกดอยแล้ววันนี้ได้ออก GTR 35
ก็ไม่รู้ว่ะรู้ยังไงเนี่ย
ก็แบบว่ามึงเดินมาถึงวันนี้แล้วอ่ะมีคนอยากเอามึงเป็นแรงบันดาลใจอ่ะ
ก็เอาความจริงก็ต้องขยันนะครับแล้วก็ต้องขยันให้ถูกจุดด้วยถ้าขยันผิดจุดก็ต่อให้ขยันขนาดไหนก็
ก็ไม่ได้อ่ะ
ใช่ นี่คือต้องขยันให้ถูกจุดนะครับถามว่าผมเป็นคนขยันไหมก็ไม่ได้ขยันขนาดนั้นนะแต่แค่ขยันถูกจุดอะไรประมาณนี้
อืม
มันก็เลยแบบเติบโตมาได้จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
โอเคไปดูรถ ทำอะไรเยี่ยวเหรอ
ไม่ใช่แต่กี้กูจะเยี่ยมในรถอะไรไม่ใช่หมา
เดี๋ยวดูภายใน
เนาะ แต่จริงๆถ้า เราโอนลอยไว้แล้วเราซื้อเงินสดอ่ะ จะใส่เป็นชื่อเราเองก็ได้นะครับในเล่มมันไม่เกี่ยวกับสัญญาซื้อขายนะ
ครับ
สัญญาซื้อขายมันแค่เป็นการทำขึ้นมาเฉยๆว่าเฮ้ยเราได้ซื้อขายอะไรแค่นั้นเฉยๆ
ครับ
แต่จริงๆในเล่มจริงๆอ่ะ เป็นชื่อน้องก็ได้นะ
ใช่ครับ
ถามว่ายิ่งดีด้วยครับในอนาคตอ่ะ ถ้าเราต่อให้ไม่ค่อยเป็นคนที่มีธุรกรรมทางการเงินนะไม่ค่อยได้ทำเป็นหนี้อ่ะ ต้องได้เข้าตรงนี้ดิ
สามช่องครับ
เขาซื้อเองอ่ะสองช่องนี้ นี่ครับเขาซื้อเองอ่ะ
แล้วนี่อ่ะพี่
ถ้ากุญแจหายสองดอกเลยไม่ต้องไปตามร้านโนเนมเลยนะถ้าร้านโนเนมขายได้เมื่อไหร่นะจบเลยนะร้านที่เขาทำได้เขาไม่ทำต่อให้แล้วนะไม่ทำเลยนะมันคือเรื่องใหญ่เลยพังเลยยังไงก็ดูแลกุญแจดีๆครับเอาไว้
อะไรยังไงพี่
เนี่ยคนประกอบไง ได้
จะมีโค้ดชื่อ
ใช่เนี่ยมันจะมีโค้ดชื่อ
จะมีชื่อ
เอาไว้แต่ที่ของคนว่า
เราจะทำเรื่องอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับก็ เรียบร้อยเดี๋ยวพาน้องก็อดซิลล่ากลับบ้านกันนะครับ สวัสดีครับผมนินโจนะครับผมโจ live stream อยู่ที่ Nimo TV นะครับช่องนินโจนะครับผม live stream ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo TV ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมยังไงก็ฝากมาติดตาม live stream โจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.